สะบัดออกมาขวา ให้มาด้านในทัชรินยิงลูกนี้ลงไป สองคะแนน ยิงเองครับทัชรินลงไปครับสองคะแนนครับดีดกลับออกมาทัชรินโยกหลบมาทางซ้ายลากขึ้นมาเองแล้วหยุดจำยิงตรงกลางเรียบร้อยครับ ทางสหรัฐครับดีดออกมาทางซ้ายทัชรินหยุดยิงสามคะแนนเองโอ้โห เข้าทางสหรัฐครับให้มาทัชรินยิงไปลูกนี้เรียบร้อยครับสาม ทัชรินยิงอีกทีโอ้โหยิงเรอเพนกวิน ทัชริน ทัชริน ลากหลบไปได้หนึ่งผ่านตัวสองไปวางสายลงไปครับทัชรินเดดินาบอ ทัชรินลุยเข้ามาอีกทีขึ้นซ้ายลงอีกแล้วครับ มาเข้าทางทัชรินลากขึ้นมาเองด้านบนดึงจังหวะแล้ววางบอลปากห่วงลงไป โอ้เจ็ดคะแนน เข้าสู่ช่วงปลาย quarter ที่สองแล้วนะครับทัชริน ทะลุมาตรงกลางทะลุมาอีกแล้วปล่อย floater ซ้ายลงไป โอ้ เลยทำปัดได้อีกแล้วครับแล้วเปิดมาด้านบนทัชรินรออยู่ลูกนี้ขึ้นวางซ้ายลงไป ธนากรเปิดมาด้านบนครับโดนตัดได้ไปอีกแล้วครับทัชรินวางขวาลงไป ยี่สิบแปด โอ้โห ทัชรินได้อีกหนึ่งคะแนนนะครับ เป็นสามสิบห้าแล้วครับตอนนี้ เก็บได้ ยิงไกลตรงนี้ลงไปครับ โตกลับขึ้นมา เอ็น บี ที ซี ลุยมาด้านในทัชรินจำยิงเองลูกนี้ลงไปครับมาแล้วครับโอ้โหแค่วิพัฒน์ขึ้นกลับมาด้านบนทัชรินโยกลุยเข้ามาด้านในแล้วขึ้นซ้ายเองลูกนี้ลงไปครับสองคะแนน ภูมิพัฒน์ให้ออกมาทัชริน มีช่องแล้ว floater ไม่ลงเบาเกินไปซ้ำอีกทีนึงได้ครับสองคะแนน ด้านใน ภูมิพัฒน์ยิงลูกนี้ไม่ลงครับแต่ว่าทัชรินซ้ำลงไปได้นรินทร์โชติเล่นไม่ได้จังหวะแรกลุยเข้ามาต่อสอดมาขวาสวยครับทัชรินมองหาเพื่อนครับสะบัดมาด้านบนติดทัชรินและทัชรินลากขึ้นมาเจอกับณัฐพัฒน์ขึ้นลูกนี้สวยครับ จังหวะโดนไล่แล้วหนีได้อีกแล้วครับทียูทัชรินเร่งเครื่องขึ้นมาเนี่ยครับ